สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AlienWorkShopMystery วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดตำนานที่ถูกซ่อนเร้นมานานแสนนาน เรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามผมนะครับ สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้มีชื่อว่า รหัสลับเจริโค หากพูดถึงชื่อนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงเมืองโบราณทางฝั่งตะวันออกกลาง แต่สำหรับผมและอีกหลายคน ชื่อนี้มันคือรหัสลับ มันคือเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว ที่ถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึง เรื่องราวของเจริโคได้ถูกกล่าวขานมาอย่างยาวนาน ในหมู่ชนเผ่าและนักสำรวจบางกลุ่มว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลึกลับที่สุดในโลก แต่คำถามที่แท้จริง คืออะไรคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปเจาะลึกถึงหลักฐานที่ถูกค้นพบ และเราจะพยายามหาคำตอบไปด้วยกันว่า แท้จริงแล้ว รหัสลับเจริโคคืออะไรกันแน่ แล้วใครเป็นผู้ซ่อนมันไว้กันนะ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1978 ที่ทะเลทรายอาหรับ ทีมนักโบราณคดีนำโดยศาสตราจารย์มาร์ตินแคมเบล ได้ค้นพบสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน พวกเขาพบแผ่นศิลาขนาดใหญ่ที่มีการสลักภาพคล้ายแผนที่ดวงดาวที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน และภาพของสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างแปลกประหลาดที่ดูเหมือนจะมาจากต่างดาว รายละเอียดบนแผ่นศิลานั้น มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนจนเกินกว่าเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นจะทำได้ มีการอ้างว่าแผ่นศิลานี้มีอายุย้อนไปถึง 1,200 ปีก่อน และมีรายละเอียดที่แม่นยำทางดาราศาสตร์ มากกว่าสิ่งใด ๆ ที่มนุษย์ในยุคนั้นจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อถกเถียงอย่างรุนแรงในวงการวิทยาศาสตร์ ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่านี่คือหลักฐานของมนุษย์ต่างดาวที่เคยมาเยือนโลก แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามปฏิเสธว่านี่คือเพียงผลงานศิลปะชั้นสูงของมนุษย์โบราณที่ตีความผิดไป สิ่งที่น่าสนใจคือแผ่นศิลานี้มีข้อความบางส่วนที่กล่าวถึงรหัสลับเจริโค ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อไม่นานมานี้ได้มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อดรแอนนาเฮส นักฟิสิกส์ด้านควอนตัม ที่ได้ทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างลับๆ ดรเฮสพบว่าแผนที่ดวงดาวบนแผ่นศิลา ไม่ได้เป็นแค่แผนที่ธรรมดา แต่มันคือแบบพิมพ์เขียวทางฟิสิกส์ ที่สามารถอธิบายหลักการทำงานของจักรวาลในระดับที่ซับซ้อนเกินกว่าวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจะทำความเข้าใจได้ เธอใช้เวลาหลายปีในการถอดรหัสและจำลองแบบพิมพ์เขียวนี้ขึ้นมา แต่ทุกครั้งที่เธอพยายามจะถอดรหัส เธอก็พบกับปัญหาเดิมๆ คือการขาดข้อมูลที่สำคัญบางอย่าง ทุกอย่างเป็นไปได้สวย จนกระทั่งเธอไปสะดุดกับสิ่งที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นมาก่อน นั่นคือสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายกับตัวอักษรจีนโบราณ ที่ถูกซ่อนไว้ในมุมหนึ่งของแผ่นศิลา ซึ่งถูกซ่อนไว้ด้วยเทคนิคที่เกินกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์จะทำได้ แอนนาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมโบราณ เธอได้พบว่าสัญลักษณ์นั้นมันคือเจริโค ซึ่งหมายถึงสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ความเงียบงัน ความจริงที่ดรแอนนาเฮสค้นพบได้นำเธอไปสู่ป่าทึบในอเมซอน ที่นั่นเธอได้พบกับชุมชนพื้นเมืองโบราณ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล พวกเขาเป็นผู้ดูแลเจริโคมาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน และที่นี่เองที่แอนนาได้พบกับคำบอกเล่าจากบรรพบุรุษ เรื่องราวที่ถูกส่งต่อกันมาผ่านการเล่าปากเปล่าจากรุ่นสู่รุ่น ชาวเขาเล่าว่าเมื่อหลายพันปีก่อน มีผู้มาเยือนจากดวงดาวที่นำเอาสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้พวกเขาเพื่อเป็นเครื่องมือในการปกป้องโลก สิ่งประดิษฐ์นี้ถูกเรียกว่า ผู้ปกป้องแห่งจักรวาล ซึ่งสามารถป้องกันภัยคุกคามจากอารยธรรมอื่นได้ แต่เมื่อผู้มาเยือนจากดวงดาวได้กลับไปแล้ว พวกเขาก็ได้ปิดผนึกสิ่งประดิษฐ์นี้ไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ ด้วยเหตุผลที่ว่ามนุษย์ยังไม่พร้อม คำบอกเล่าเหล่านี้ทำให้แอนนาเข้าใจว่าเจริโคไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ และขีดจำกัดของมนุษย์ สิ่งที่ดรแอนนาเฮสพบภายในเทวสถานโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ใจกลางป่าอเมซอน คือสิ่งก่อสร้างที่ทำจากคริสตัลขนาดใหญ่ ที่มีรูปทรงเรขาคณิตซับซ้อน มันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างที่มนุษย์จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ มันเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆออกมาเป็นระยะ ราวกับมีชีวิต เธอได้เข้าไปสัมผัสกับมัน และในทันทีนั้นเอง ความทรงจำมากมายก็ได้ถูกส่งเข้ามาในหัวของเธอ เธอกลายเป็นพยานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน เธอเห็นผู้มาเยือนจากดวงดาวที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีผิวสีเงินยวง พวกเขากำลังถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับจักรวาล และเทคโนโลยีให้กับบรรพบุรุษของชาวเผ่านี้ แอนนาได้เห็นภาพของสงครามครั้งใหญ่ในอวกาศที่มีอารยธรรมต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์ต่อสู้กัน และเธอได้เห็นภาพของผู้มาเยือนกำลังหลบหนีจากสงครามครั้งนั้นมายังโลกของเรา และพวกเขาได้สร้างเจริโค ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการปกป้องโลกในยามที่จำเป็น แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ใช้มัน เพราะพวกเขากลัวว่ามนุษย์จะใช้มันในทางที่ผิด ความทรงจำที่ด็อกแอนนาเฮสได้รับจากเจริโค ได้เปลี่ยนมุมมองของเธอเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวไปโดยสิ้นเชิง เธอเคยเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวคือภัยคุกคาม แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพวกเขาเป็นผู้มาเยือนที่ต้องการช่วยเรา คำบอกเล่าและเรื่องราวการพบเจอมนุษย์ต่างดาวในอดีตหลายเรื่องนั้นถูกบิดเบือนไป เพราะความหวาดกลัวและอคติของมนุษย์เอง ผู้คนที่เคยอ้างว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปนั้น แท้จริงแล้วพวกเขาอาจจะถูกเลือกให้เป็นผู้รับสาร หรือเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่าง แต่ด้วยความกลัวที่อยู่ในใจของมนุษย์ทำให้เรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวและเป็นอันตรายไปโดยปริยาย ดรแอนนา เฮสได้ตระหนักว่าความกลัวของมนุษย์เองต่างหากที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ และเจริโคก็เป็นเสมือนกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในจิตใจของมนุษย์ หลังจากที่ดรแอนนา เฮสได้พบกับเจริโค และเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของมัน เธอได้กลับมาหาศาสตราจารย์มาร์ติน แคมเบล และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง ศาสตราจารย์แคมเบลซึ่งเคยเป็นคนแรกที่ค้นพบแผ่นศิลา และได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไขปริศนาของมัน ก็รู้สึกโล่งใจและสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาได้มอบบันทึกการวิจัยทั้งหมดของเขาให้กับแอนนา และบอกกับเธอว่า ตอนนี้ภารกิจของฉันจบลงแล้ว แต่ภารกิจของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น การที่เขาได้รู้ความจริงทั้งหมดทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยจากพันธนาการที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ไม่เคยมีใครหาคำตอบได้ มันก็คือบทเรียนสำหรับมนุษย์เรานั่นเอง บทเรียนที่สอนให้มนุษย์เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่รู้ และยอมรับในความจริงๆแล้ว โลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เราเท่านั้น สิ่งที่ดรแอนนา เฮสและศาสตราจารย์มาร์ติน แคมเบลค้นพบนั้น เป็นมากกว่าแค่เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว แต่เป็นเรื่องราวของการปลดปล่อย ความเข้าใจ และการยอมรับในความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง เจริโคไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว แต่เป็นสัญลักษณ์ที่เตือนเราว่า ความรู้และเทคโนโลยีที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากเราใช้มันด้วยความรับผิดชอบ และความจริงไม่ได้อยู่ที่การค้นหาคำตอบที่ถูกต้องเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การยอมรับในความไม่รู้และก้าวข้ามความกลัวของเราเอง เมื่อเรายอมรับในความไม่รู้ เราก็จะพบกับความสงบในจิตใจได้ในที่สุด ศาสตราจารย์มาร์ติน แคมเบลได้ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบเงียบในบ้านพักเล็กๆของเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปลูกต้นไม้และใช้ชีวิตเรียบง่าย ในขณะที่ดรแอนนา เฮสได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่ารหัสลับเจริโค ซึ่งไม่ได้เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิด แต่เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการเดินทางของเธอ และศาสตราจารย์แคมเบล หนังสือเล่มนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และทำให้ผู้คนเริ่มมองมนุษย์ต่างดาว และปริศนาลึกลับต่างๆ ในมุมมองใหม่ ที่ไม่ใช่ในฐานะภัยคุกคาม แต่ในฐานะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจ การยอมรับในความจริง และยอมรับในความไม่รู้คือหนทางเดียวที่จะทำให้เราค้นพบความสงบในจิตใจได้ เรื่องราวของเจริโค เป็นเหมือนการเดินทางที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่ถูกซ่อนอยู่ในตัวเราเอง การยอมรับในความไม่รู้ การเปิดใจรับฟัง และการก้าวข้ามความกลัว จะทำให้เราพบกับความสงบในจิตใจอย่างแท้จริง และทำให้เราสามารถมองเห็นโลกในมุมมองที่กว้างขึ้น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ผมเชื่อว่ายังมีปริศนาอีกมากมายบนโลกใบนี้ ที่รอให้เราไปค้นหาคำตอบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม AlienWorkshopMystery หากใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวความลับที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ขอขอบคุณครับ